จับพวกมิจฉาชีพที่เขาเรียกอะไรนะโทรอ่ะเขาเรียกอะไรนะน้องพงษ์หวัดดีค่ะ พี่ปรัชญาหวัดดีค่ะ ที่จับเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ call center อะ ระดับเป็นพันล้านระดับ400 ล้าน500 ล้าน200 ล้านระดับเป็นพันล้าน ตำรวจไอทีคดีเนี้ย นะรู้ไว้ด้วย ไม่มีทางที่จะโกหกเขาได้หรอกไม่มีทางที่จะหลอกเขาได้หรอก ทีมไอทีเขาก็ทีมมือหนึ่งนะ ทีมสืบระดับมือพระกาฬระดับประเทศนะ ไม่ใช่ก้องแก๊งเล่นขายของตักขี้งัวเหมือนมึงนะ คิดอะไรก็คิดให้มันไกลคอกวัวหน่อย นะอย่าคิดว่าใครก็โง่เหมือนตัวเอง คนที่เหนือมึงมีเยอะมากนะ อย่าคิดว่าใครก็เหมือนมึงอะนะ คิดว่าคนทั้งโลกนี่โง่เหมือนตัวเองหมด คิดกว้างๆ แล้วเลิกดูถูกพยานได้แล้วนะ เลิกดูถูกพยานได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเจ็บมาก พี่โมโนสวัสดีค่ะแสดงให้เห็นว่าคุณเจ็บมากจากคนคนนี้ แล้วคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณพลาดคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณน่าจะพรุนนะคุณน่าจะโดน คุณรู้ตัวว่าคุณน่าจะโดนคุณก็เลยโกรธคุณก็เลยแสดงอารมณ์แบบนี้ออกมา คุณรู้ตัวแล้วใช่ไหมล่ะ แต่คุณจะไปโทษพยานคนเดียวที่เป็นพระไม่ได้หรอก จริงๆแล้วมีพยานทุกคนที่โจทก์นำมาสืบสำคัญทุกคนนะ เอกสารหลักฐานพยานแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านที่ขึ้นมาคือสำคัญทุกคนทุกประโยคคำถามทุกประโยคคำตอบนะคะ สำคัญทุกประโยค คุณรู้ไหม อัยการจะถามประโยคที่สำคัญ ที่ทะลุทะลวงหัวใจพวกคุณให้ได้ เพราะอะไรคะเขากำหลักฐานไว้ในมือแล้ว เขามีแล้วเขามีของเขาแล้วเขามีอะไรในตัวในมือเขาแล้วเขามีของสำคัญอยู่ในมือแล้วเขามีอาวุธแล้ว นะพี่ไวท์เฮาส์สวัสดีค่ะ เขามีอาวุธสำคัญอยู่ในมือแล้วเขามีหลักฐานอยู่ในมือแล้วเพราะฉะนั้นคำถามที่เขาใช้ถามพยานแต่ละคนแต่ละคน ย่อมจะถามเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่มาประกอบกับสิ่งที่เขามีแล้วมันมีพลังมันมี power รู้จักบ่ รู้จักไหม นะ ไม่ใช่เข้าไปเพื่อที่จะแบบมองว่าอีนี่สนใจไหมหรือว่าอะไรตั้งใจฟังตั้งใจฟังว่าอะไรที่ทำให้มึงเจ็บ ตั้งใจฟังว่ามึงจะพลาดตรงไหนตรงไหนที่เป็นช่องโหว่ตรงไหนที่เราแพ้ตรงไหนที่เราได้แต้มตรงไหนที่เราเสียแต้มอะไรแบบนี้ไม่สนใจเลยนะไม่สนใจเลยเอาแต่อาละวาดจะฟาดฟันพระ เป็นบ้าเหรอ นะอย่าตีโพยตีพาย แทนที่จะไปแก้ไข ไม่แก้ไข กลับมาตีโพยตีพายโทษคนโน้นโทษคนนี้เมื่อไหร่จะโทษตัวเอง โทษตัวเองเมื่อไหร่ พี่แมงปอสวัสดีค่ะ พี่ลิโป้ นะ จะโทษตัวเองเมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่จะรู้ตัวคะ รู้ไหมว่าการพูดแบบนี้มันเป็นแค่ปลอบใจตัวเองไปวันๆนะ หลอกตัวเองไปวันๆ หลอกตัวเอง ใช่ค่ะพี่เตนะ ชาวบ้านที่ไม่ชอบน้องก็เรื่องของเขานะ แต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับความศรัทธาหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับความถูกความผิดอะไรพวกนี้นะคะ น้องยกไว้แยกไว้ต่างหากนะ ทำถูกทำผิด ดีชั่วถูกผิดแยกไว้ต่างหากนะ ความดีความชั่ว ความถูกความผิด อันนี้แยกไว้ต่างหากนะ แยกไว้ต่างหาก ใครทำดี ไม่ใช่นิ้วนี้สิ <laughs> ใครทำดีนะ ใครทำดี ใครทำความดีไว้เยอะ แต่ถ้าเขาทำผิด เขาก็คือทำผิด เหมือนเรื่องราวพระในทุกวันนี้เห็นไหมคะ คุณสะสมบารมีมา แต่ในเมื่อคุณทำความผิดมันก็คือผิด บารมีก็คือบารมี ความดีก็คือความดี มันไม่เกี่ยวกับ คือไม่ใช่ว่าทำความดีแล้วจะทำความผิดไม่ได้ คุณทำความดีสะสมมามากก็จริงนะ พอถึงวันที่คุณทำผิดมันก็คือผิดอะค่ะ นะ ทำความดีมามากแค่ไหน สร้างบารมีมามากแค่ไหน พอถึงวันที่คุณทำผิดมันก็คือผิด ผิดก็คือผิดค่ะ แต่ว่าสำหรับพระที่นี่นะคะ เขายังไม่ทำความผิดอะไรเลย นะ ไม่เคารพนบนอบก็แค่อยู่เฉยๆก็ได้ค่ะ อย่างน้อยอะ เมื่อก่อนก็เคยได้พึ่งบุญบารมี ไม่ใช่เหรอ นะ การให้เกียรติคนให้เกียรติคนบ้าง อย่างน้อยอะถ้าเกลียดใครก็แค่ไม่เดินเข้าไปใกล้ ไม่เข้าไปใกล้มันก็ดีกว่าที่จะมาทำแบบนี้นะ พี่จินดาหวัดดีค่ะ ถ้าสักวันหนึ่งได้มาอยู่ที่นี่กับลูกสองคน หรือว่ามาอยู่ที่นี่เดียวดายนะ คิดดูสิ จะเหลืออะไรไหม จะมีใครมองหน้าจะมองหน้าใครได้ไหม นะ ถ้าสักวันหนึ่งเธอกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างฉันน่ะ ฉันอยากจะรู้ว่าเธอเก่งเท่าฉันไหม นะ อีผู้หญิงคนนั้นน่ะ อีผู้หญิงคนนี้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้บ้างนะ เผื่อสักวันหนึ่งกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวขึ้นมา จริงไหม พี่คนสวย พี่หน่อยหวัดดีค่ะ เลอะเทอะมากนะ จริงๆแล้วน้องว่าจะไม่พูดแหละค่ะ แต่ว่ามันเลอะเทอะเกินไปนะ <laughs> จริงพี่เต <laughs> จริงพี่ตลอนไลฟ์ ไอ้เรื่องซ่อมประปานี่เรื่องพิรุธนี่น้องไม่อยากจะพูดหรอกพี่นะไอ้เรื่องพิรุธนี่น้องไม่อยากจะพูดหรอกแค่เอาเรื่องแน่นๆที่อยู่ข้างในนี่ก็เกินไปแล้วนะเรื่องแน่นๆที่อยู่ข้างในนี่ก็ถ้าใส่ใจฟังนะถ้าคุณนั่งฟังถ้าคุณใส่ใจอ่ะคุณจะรู้ว่ามันแน่นอก แน่นตับแน่นอกแน่นตับ ตับจะแตกนะ ขนาดเรานั่งฟังอยู่ในนั้นยังหัวใจพองโตเลย แล้วคนบางคนปอดไม่ฉีกอ่ะมันก็คงเพราะไม่รู้เรื่องแหละที่ปอดไม่แหกโชคดีที่ไม่รู้เรื่องก็เลยนั่งยิ้มหน้าตาลอย <laughs> นะ ขนาดเรายังหัวใจพองแบบบุบวับบุบวับบุบวับ <laughs> ไอคนที่นั่งฟังอะโชคดีที่ไม่รู้เรื่องถ้ารู้เรื่องคงกลัวตายเลยคงฉี่ราดดีที่ไม่รู้เรื่องถ้ารู้เรื่องนี่โอ้โห คงต้องใส่แพมเพิร์สไปแต่ละวันแต่ละวัน นะเพราะว่าเขาต้อง เบิกความต่อหน้าจำเลย ก็ต้องสืบพยานต่อหน้าจำเลย ยิ้มแล้วเบาแล้วพี่โอเล่ นะ ขอขมาพระซะ มันเป็นกรรมนะจะเป็นกรรมไปเปล่าๆจริงๆแล้วอ่ะหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันนะหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันที่ทำให้มึงเป็นแบบนี้ที่ทำให้มึงเจออะไรแบบนี้นะ และที่สำคัญ เส้นหมี่มึงอ่ะสำคัญมากเลยมึงไปได้ยังไงระวังนะถ้ามึงชี้แจงเส้นหมี่ไม่ดีนะมึงตุยมึงกลายเป็นเบอร์สองเลยเบอร์หนึ่งคือเขาเบอร์สองคือมึง <laughs> โอ้ยลืมคุณ <laughs> เบอร์หนึ่งคือเขาแน่นอนเบอร์สองก็คือเธอ <laughs> ลืมสุภาพลืมสุภาพแหม แอปอยู่ตั้งนาน เบอร์หนึ่งคือผู้ชายคนนั้นและเบอร์สองก็คือเธอแหละเธอแน่นอนนะ เธอหาวิธีเอาเส้นหมี่ออกไปเถอะถ้าเธอยังหาวิธีแก้ไขเส้นหมี่ไม่ได้นะ เธอเจอแน่ พี่กรณ์สวัสดีค่ะ มีสวัสดีค่ะ จำไม่ได้ว่าใครนะที่สั่งเมื่อวานมีพี่คนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ